สายหยุดหยุดแล้วแต่เดชายังไม่หยุดนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของคดีฉ้อโกงเป็นปกติธุระของทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทันทีที่ทนายปาเกียวประกาศเป็นทางการผ่านรายการโหนกระแสขอถอนตัวจากการเป็นทนายความให้ทนายตั้ม ด้วยเหตุผลความเห็นทางคดีไม่ตรงกันไม่เชื่อในความบริสุทธิ์ของทนายตั้มและตรวจพบว่ามีการสอดไส้เอกสารปลอมเสี่ยงต่อการติดคุกตามไปด้วย ที่สำคัญพูดหนักแน่นเขาไม่ทำเด็ดขาดการกลับดำให้เป็นขาวนายเดชากิติวิทยานันท์เกิดความหิวแสงเรียกสื่อมวลชนมาแถลงด่วนแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมมีแต่น้ำท่วมทุ่งไม่ได้แถลงเสียบแทนทนายปาเกียวแต่อย่างใดโลกโซเชียลถามไถ่ด้วยความมึนงง ทนายปาเกียวและทนายอาคมซึ่งได้รับคำชื่นชมล้นหลามจากสังคมเพราะต่างช่วยกันกล่อมให้ทนายตั้มสำนึกผิดหาวิธีผ่อนหนักเป็นเบา ก็ถูกทนายเดชาด้อยค่าดื้อๆอย่างทนายปาเกียวถูกแซะว่าหาทางลงสวยๆและอาจกลัวไม่ได้เงินค่าว่าความ ส่วนทนายอาคมก็ถูกกล่าวหาว่าเอาเรื่องไม่จริงจากในคุกมาเล่าที่บอกว่าทนายตั้มไม่ยอมช่วยเมียแต่ถึงทนายเดชาจะแทงกักพูดเฉไปเฉมาแต่มติมวลมหาประชาชนชาวเน็ตต่างคอมเมนต์เรียกร้องกันแบบถล่มทลายให้ทนายเดชามาช่วยเพื่อนรักแต่ดูแล้วหนักไปทางประชดประชันประมาณว่าอยากเห็นฝีมือจริงๆเสียทีว่าเก่งทางว่าความไม่ใช่เก่งแต่น้ำลายเก่งแต่ไลฟ์ตอกแซะคนโน้นคนนี้รายวัน เพราะผลงานเชิงประจักษ์ที่มีดันไปแพ้คดีบ้านๆให้กับทนายไม่จบเนอย่างทนายนิด้าหนักกว่านั้นคือไปแพ้คดีฉ่ำๆต่อเนื่องให้กับอาจารย์เคมีไม่ได้เรียนกฎหมายเลยอย่างอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ คดีทวงหนี้อันเป็นงานถนัดที่ทนายเดชาไปกันแนะกันแหนปูมัทนาจนต้องถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลเพราะความเครียด ไปไปมามาคดีนี้ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเมื่อเจอของแข็งรุ่นเก่ากว่าอย่างทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเย้ยกลับว่ายิ่งด่ายิ่งไม่จ่ายในการต่อโฟนอินเข้ามาในรายการถกไม่เถียงทางช่อง7เห็นเลยว่าทนายเดชาไม่เข้าพวกเลยแม้แต่นิดเดียวกับบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิในกระบวนการยุติธรรมในรายการอันประกอบด้วย นายปรเมศวร์อินทรชุมนุมพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยดร.ตรินโพรักษา ดูจาก top comment ของรายการได้รับยอดไลค์ถล่มทลายโดยเมนว่าโฟนอินใครก็ได้ยกเว้นจุกรูแค่ได้ยินเสียงก็เสียสุขภาพจิตแล้ว ทนายเดชาโทรมาวาดลวดลายเชิดชูนิสัยแกมโกงของทนายตั้มแถมแซะกราดแขกรับเชิญทุกคนว่าไปเชื่อข่าวจากสื่อได้อย่างไร เคลมว่าตัวเองโทรถามกองปราบแล้วกองปราบบอกว่าไม่เคยบอกให้สื่อรู้ว่าได้พยานหลักฐานอะไรมาบ้าง ซึ่งการเคลมอันนี้ของทนายเดชาต้องบอกว่าเสร่อสุดๆในความจริงสื่อเก่งกว่าทนายเยอะ ในการสอหาข้อมูลเชิงลึกจากตำรวจ หรืออย่างบ้านพระอาทิตย์มีหลักฐานสายตรงจากพี่อ้อยจตุพรอุบลเลิศมอบไว้ให้เป็นตั้ง พี่อ้อยเองก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับวงในกองปราบมา 4-5 รอบ รอบละ 12 ชั่วโมง สื่อจึงรู้ดีกว่าคนวงนอก หน้าก็ปรักเปราะ แบบหน้ามือกับหลังตีน คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แล้วทนายเดชาจะช่วยว่าความให้ทนายตั้มหรือไม่ กระแสหลักมองว่าตัวตลกในโซเชียลอย่างทนายเดชาไม่กล้ารับคดีนี้ เพราะรู้ศักยภาพตัวเองดีว่ามีแค่ไหน อย่างไรก็ตาม จากท่าทีอาการที่แสดงออกต่อหน้ากล้อง จะเห็นว่าทนายเดชา น่าจะอยากว่าความคดีนี้ตัวสั่น โดยพูดออกมาว่า ทนายตั้มยังมีเงินอีกเยอะ มีการแย้มสเปคที่ทนายตั้มต้องการว่า ทนายตั้มเป็นคนพลิ้ว จึงต้องการทนายที่พลิ้วพอกัน ไม่ใช่คนตรงไปตรงมาอย่างทนายปาเกียว ถามว่าในทีนี้ใครพลิ้วที่สุด ลื่นเป็นปลาไหลที่สุด ชาวบ้านก็คงจะเห็นหน้ากรอคอสั้นของคนบางคน ลอยเด่นมาเลย คำถามสำคัญสุดจริงๆ ไม่ใช่ว่าทนายเดชาจะเอาหรือไม่เอาทนายตั้ม แต่เป็นทนายตั้มต่างหากจะเอาทนายเดชาหรือเปล่า คนเขี้ยวลากดินอย่างทนายตั้มคงไม่ยอมให้คนไม่เก่งจริง มาหลอกกินเงินฟรีๆ